อีกวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันเสาร์นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ อากาศมืดครึ้มเลยนะคะ วันนี้อากาศมืดครึ้มเลยนะคะวรดาก็ไปรับผ้าอากาศมืดครึ้มวรดาก็ไปรับผ้าจากแม่กี่ทอมานะคะ วันนี้ก็โอ้โหพ่อแม่พี่น้องค่ะ สินค้าขึ้นเยอะมากเลยนะคะ จะเรียนให้พ่อแม่พี่น้อง โดยเฉพาะผ้าคลุมไหล่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แม่กี่ทอบอกว่าจะไม่มีต้นทุนทำแล้ว เพราะว่าสินค้าฝ้ายก็ขึ้นนะคะ อะไรก็ขึ้น แต่ก็ยังยืนนะคะวรดาก็จะมาให้ท่านราคาเดิมอยู่นะคะ แต่เป็นบางอันก็ขอนะคะ ขอขอปรับนิดหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องเฉพาะเป็นบางชิ้นนะคะ ขอให้ท่านฟังราคาของวรดาแต่ละชิ้นเลยนะคะ วรดาก็จะยกให้ท่านแต่ละชิ้นแต่ละชิ้นนะคะ จะยกสตาร์ทเลยคือผ้าคลุมไหล่ เอ เอ พรีเมียมรุ่นเดียวนี้ คลิปนี้มาใหม่ทุกผืนเลยนะคะ เป็นผ้ามาวันนี้มาได้แค่นี้นะคะ เพราะว่าเมื่อวันนี้วรดาก็เลือกเลือกสวยๆส่งให้คุณแม่ท่านเอาไปหมดแล้วนะคะ เราก็เลือกสวยงามให้ท่านทุกผืนเลยนะคะ แต่วันนี้มาทุกผืนนี้สวยสุดยอดเลยนะคะ วราก็จะมาพิเศษให้ท่านยกเลยสตาร์ทเลยนะคะ เดี๋ยวฝนตกลงมา อันนี้นะคะสวยสวยงามมากเป็นผ้าคามของสกลนครโดยตรงท่านดูเลยนะคะ ดูผ้าดูลายดูเชิงนะคะ สวยจริงๆ เนื้อดีงามผ่องเนื้อละเอียดยิบเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ เนื้อละเอียดยิบเลยนะคะวราก็ขอยกให้ท่านอยู่นะคะ ราคาเดิมห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบ ห้าร้อยห้าสิบนะคะ แบ่งปันกันไปนะคะ จริงๆนะวรดาไม่เหลืออะไรเลยนะคะ แต่ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องแบบไม่อยากว่าวรดาเออทำไมขึ้นราคาเร็วจัง จริงๆไม่ใช่ขึ้นเร็วนะคะ สินค้าขึ้นมาหลายรอบแล้ว แต่วรดาก็จะมาขี้ออกมาเป็นลายเป็นลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะนะคะสำหรับอันนี้วรดาให้ท่านอยู่นะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ พิเศษไปเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ มีลายละผืนนะคะ มีลายละผืนวรดาเพิ่งได้มานะคะเนี่ยวรดาเพิ่งได้มาเลยนะคะวรดาก็มายกให้ท่านเลยนะคะวรดากลัวฝนตกวรดาก็เลยมาตลาดนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ แต่ละผืนรับรองเลยนะคะ ผ้าของวรดางามมากนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ขายบางที่ผ้าตัวนี้ขายผืนละเก้าร้อยบาทนะคะ แต่ว่าห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ยังให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของเรานี่สวยสวยจริงๆคัดคัดมาละเอียดเลยนะคะ วันนี้คัดมาละเอียดเลยนะคะ ให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะด่วนจีไปรษณีย์จ๋านะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นงามไม่มีตำหนิเลยนะคะ สวยสวยจริงๆค่ะวรดาบอกเลยว่าสวยสวยมากนะคะค่ะสวยมากสวยจริงๆนะคะวรดามาให้ท่านสวยจริงๆนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ ผืนนะคะ สี่ผืนที่เฉพาะลายพัดเทลตัวนี้นะคะค่ะท่านดูเชิงดูลายนะคะสวยงามมากจริงๆนะคะเราก็แบ่งปันให้ท่านไปนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะห้าร้อยห้าสิบสวยจริงๆสินค้าของเราสุดยอดสวย เอ เอ พรีเมียมแท้แน่นอนเลยนะคะผ้าของวรดาสวยสวยจริงๆนะคะวรดาให้ท่านเลยห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสินค้าเราโอเคทุกผืนไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยมากๆเลยนะคะสวยจริงๆนะคะผ้าของเรานะคะ ผ่านไปแล้วนะคะสาม number หรือสามผืนนะคะ <coughs> ต่อมาผืนที่สี่นะคะ ผืนที่สี่นี่ก็สวยสุดยอดเลยนะคะสวยสุดยอดเลยท่านดูเชิงดูลายนะคะผ้าของเรามีเชิงมีลายเห็นไหมคะลายนี่สวยงามมากนะคะสวยจริงๆนะคะเป็นสีตะกอนะคะสีตะกอสวยแท้แน่นอนนะคะท่านดูเลยนะคะผ้าของเราไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะสวยแท้แน่นอนเลยนะคะเราให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าของเราโอเคนะคะห้าร้อยห้าสิบพิเศษสุดๆเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านใดสนใจรีบเลยนะคะเข้ามาเลยค่ะท่านจะได้สินค้าสวยตรงหน้าปกทุกผืนทุกชิ้นนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ จากผืนละเก้าร้อยเราแบ่งปันท่านเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ อันนี้สีขาวนะคะสีขาวนี่ก็สวยค่ะอันนี้เป็นผ้าคัดเกรด เอ มาเลยนะคะแต่วรดาก็ยังแบ่งปันท่านอยู่นะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะสินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแบ่งปันให้ท่านมีแต่ราคาพิเศษพิเศษสินค้าก็พิเศษใหญ่ๆ เอ เอ พรีเมียมนะคะเราให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเราแบ่งปันนะคะวรดาขายหน้าร้านผืนละหกเก้าเก้านะคะหรือเก้าร้อยที่อื่นขายเก้าร้อยแต่วรดายังขายอยู่หกเก้าเก้าแต่ขายให้หน้าไลฟ์เราก็เท่านี้แหละค่ะราคาที่วรดานำเสนอท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ สวยทุกผืนค่ะสวยทุกผืนทุกชิ้น ทุกผืนไม่มีตำหนินะคะวรดาเลือกทุกผืนเลือกคัดมาเลยนะคะ มาอีกนะคะผืนนี้ ลายคามลายนี้เคยมานานนานๆแล้วพักหลังไม่ได้นะคะอันนี้เพิ่งได้มาผืนเดียวนะคะท่านดูเลยนะคะดูเชิงดูลายของเขางามมากนะคะ ลายนะคะลายบล็อกนะคะนี่เรียกว่าลายบล็อกนะคะนี่จะเป็นบล็อกเป็นบล็อกขึ้นมานะคะเราก็ให้ท่านเหมือนเดิมนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ number หกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีตรงหน้าปกเป๊ะๆนะคะสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษห้าร้อยห้าสิบนะคะแบ่งปันให้ท่านราคาพิเศษพิเศษเลยนะคะสุดๆไปเลยนะคะแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะสุดๆไปเลยสินค้าของเราโอเคนะคะแบ่งปันให้ท่านเลยนะคะผืนละห้าร้อยห้าสิบนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number เจ็ดผืนนี้ยิ่งสวยนะคะ สีสวยสีงามมากเลยนะคะ ไปขายผืนละเก้าร้อยได้สบายมากเลยนะคะ วันนี้เรามาเลยนะคะ สินค้ามีจริงพร้อมขายทุกผืนนะคะ แบ่งปันให้ท่านสุดๆเลยนะคะ สุดจริงๆนะคะ ไม่ได้กำไรเลยนะคะ ช่วงนี้สินค้าปรับแต่วรดาก็ขอยืนให้ท่านอยู่ในราคานี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนนะคะ แบ่งปันให้ท่านราคาห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ ในวันนี้เราลงคลิปนี้เต็มๆเลยนะคะ มีแต่ผ้าคลุมไหล่ เอ เอ สีสวยทั้งนั้นเลยนะคะ พิเศษให้ท่านนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้สวยสวยสุดๆเลย สามสไลด์ทีโทนนะคะ ท่านดูนะคะ ดูสไลด์ของเขานะคะ นี่ค่ะ ดูสไลด์ของเขานะคะ งามมากเลยนะคะ สไลด์ของเขาสวยงามมากนะคะ คามคามแท้ๆเลยนะคะ คามสกลนครของเรา number แปดนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ เป็นเนื้อคามสวยจริงๆ สีคาม สีคาม สีคามสกลนครเรานะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะวรดาก็จัดให้ท่านเลยนะคะ แต่ละผืนสวยสวยงามมาก ท่านดูลายดูเชิงของเขานะคะ ดูสีของเขานะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ต่อมาเป็น number เก้านะคะ อันนี้สีสวยงามมากๆนะคะ ท่านใดสนใจมีลูกค้าของวรดาจองไว้อยู่นะคะผืนหนึ่ง แต่ไม่รู้ว่าเบอร์ไหนสีไหนนะคะวรดาลืมเดี๋ยวขอให้ท่านเข้ามาดูนะคะ วันนี้สวยมากเลยนะคะ สวยเนื้อละเอียดยิบเลยนะคะ แบ่งปันท่านนะคะ อันนี้ number เก้านะคะ สินค้าของเราโอเคทุกผืนทุกชิ้นนะคะ แบ่งปันท่านสุดๆเลยนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ รีบรีบเลยนะคะ สินค้าเราโอเคทุกผืนงามมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ สีงามมากเลยนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ สวยจริงๆ สวยงามมากเลยนะคะ number สิบนะคะผืนนี้ ผืนนี้ number สิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ผืนนี้นะคะ อันนี้ก็ม่วงนะคะ แต่คนละม่วงนะคะ อันนี้เป็นม่วงเข้มนะคะ ท่านดูเลยนะคะนี่ค่ะ สวยท่านดูนะคะ หายากมากนะคะ สีแบบนี้ จริงๆ แล้วสีแบบนี้มันขายไม่ได้ค่ะ เพราะว่าต้นทุนมันแพงกว่านะคะ แต่เราก็ยังมาแบ่งปันท่านราคาเดียวกันนะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกชิ้นโอเคนะคะ ทุกผืนทุกชิ้นโอเคมากค่ะ สินค้าของเรา อันนี้ number สิบนะคะ ดูสีดูเชิงดูลายงามมากนะคะวรดาก็แบ่งปันให้ท่านนะคะ เพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะ สินค้าของเราโอเคนะคะ สินค้าของเราสวยทุกผืนงามมากๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้สวยค่ะ ชมพูชมพูสามสไลด์นะคะ ตัวนี้ท่านดูดีๆนะคะ ท่านดูชัดๆนะคะ ดูนะคะ ดูเชิงดูลายเขานะคะ ดูเชิงดูลายเขางามมาก number สิบเอ็ดนะคะวรดาก็ให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะห้าร้อยห้าสิบสินค้าของเราทุกอย่างมีจริงแท้แน่นอนท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ สินค้าของเรามีทุกผืนทุกชิ้นพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ อันนี้ number สิบเอ็ดนะคะ ค่ะงามมากนะคะ number สิบเอ็ดสวยสวยจริงๆนะคะผ้าของเราแต่ละผืนแต่ละลายสวยงามมากนะคะ ต่อมาเป็น number สิบสองนะคะ number สิบสองอันนี้เป็นสีส้มนะคะ สีส้มนี้ก็สวยนะคะ เนื้อละเอียดงามท่านดูลายนะคะ ดูลายสวยมากๆ สวยจริงๆนะคะ วันนี้เรามาแบ่งปันท่านเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบจากราคาผืนละเก้าร้อยเพียงห้าร้อยห้าสิบท่านใดสนใจรับเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกชิ้นงามมากๆเลยนะคะ งามจริงๆนะคะ พิเศษให้ท่านนะคะ เพียง ห้าร้อยห้าสิบนะคะ ดูลายดูเชิงสวยจริงๆ สวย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 มากๆเลยนะคะ สวยคักๆเลยนะคะ มาอีกนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นม่วงแต่คนละลายนะคะ ผ้าแต่ละผืนคนละลายนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ <coughs> ขอให้ท่านสังเกตดูลายผ้านะคะ ผ้าแต่ละผืนแต่ละลายไม่ซ้ำกันนะคะ ไม่ซ้ำกันเลยนะคะ number สิบสามนะคะ เราก็ยกให้ท่านนะคะ number สิบสาม ห้าร้อยห้าสิบจากผืนละเก้าร้อยนะคะ พิเศษให้ท่านเลยนะคะ ท่านใดอยากได้ไปฝากไปต้อนช่วงใกล้เทศกาลปีใหม่นะคะ มาเลยนะคะ สินค้าของเราทุกผืนนะคะ มาเลยสวยทุกผืนไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะ สวยมากๆนะคะ เดี๋ยวมาอีกผืนนี้นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะผืนนี้นะคะผืนนี้ดูนะคะลายดอกอินทนิลกระจายนะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสวยดอกอินทนิลกระจายนะคะทำยากมากนะคะผ้าแบบนี้ทำยากมากๆนะคะ แต่วรดาก็ยังให้ท่านอยู่นะคะห้าร้อยห้าสิบนะคะ แบ่งปันให้ท่านเลยนะคะ สินค้าทุกอย่างเรามีจริงพร้อมขายเราแบ่งปันให้ท่านนะคะ ราคาพิเศษ number สิบสี่นะคะ สินค้าทุกอย่างของเรามี number มี อี พี นะคะ ท่านอยากได้ผืนไหนทักมาเลยนะคะ ท่านอยากได้อะไรนะคะ อยากได้ชิ้นไหนรีบเข้ามาเลยนะคะ อยากได้ผืนไหนรีบเลยนะคะ เพราะผ้าของเราก็มีจำนวนจำกัดนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ หาก เพื่อนๆเข้ามาก่อนท่านก็จะไม่ทันนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี้ท่านดูนะคะ ผืนนี้หาที่ไหนไม่ได้ number one นะคะ ท่านดูนะคะพัดเทลพัดเทลอิดนะคะ หายากมากนะคะ ดูพัดเทลอิดนะคะ สวยจริงๆพัดเทลอิดนะคะ สวยสวยมีผืนเดียวนะคะ มีผืนเดียวหาไม่มีนะคะ หาที่ไหนไม่มีมีผืนเดียวจริง ๆนะคะ พัดเทลอิดเป็นสีที่หายากแล้วก็ทำยาก ขอบนี้จะย้อมเปลือกไม้นะคะ ตัวนี้นะคะ ย้อมเปลือกไม้นะคะ number สิบห้าท่านดูลายนะคะ ดูสีอิฐของเขาสวยนะคะ สวยงามมาก ผ้าผืนนี้ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นท่านดูนะคะ ดูเชิงดูลายเขานะคะ สวยจริงๆ สวยมากๆนะคะ ดูผ้าเขานะคะ ห้าร้อยห้าสิบ ต้นทุนวรดาขึ้นผืนละสามสิบแล้วนะคะ แต่วรดาก็ยังให้ท่านอยู่ราคาเดิมมาตัวนี้นะคะ ตัวนี้อันนี้คามสไลด์สามทีโทนนะคะ เป็นลายที่หายากอยู่นะคะ เป็นคามสอดไส้นะคะ สอดไส้สลามนี่ค่ะ สอดไส้นี่ค่ะ ท่านดูเลยนะคะ สวยค่ะ อันนี้ number สิบหกนะคะ number สิบหกนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจรีบเลยนะคะ ผ้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอน พร้อมแบ่งปันให้ท่าน ท่านไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าท่านจะได้ผ้าไม่สวยสวยแน่นอนนะคะ สวยสุดๆเลยนะคะ ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ในนี้ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้น ผ้าแต่ละผืนสุดยอดเลยนะคะ ท่านใดเข้ามาก่อนได้ก่อนนะคะ ดูเชิงดูผ้าดูสีนะคะ สวยค่ะ เราก็แบ่งปันให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบเหมือนเดิมนะคะสองผืนนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ยังให้ห้าร้อยห้าสิบเหมือนกัน มาได้สองผืนนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะไม่มีอีกแล้ว เพราะว่าแม่กี่ทอท่านไม่สามารถจะนำฝ้ายไปตากได้แล้วก็ต้นทุนปรับขึ้นนะคะ ท่านอยากปรับราคาช่วงนี้ก็ยังจึ้งอยู่นะคะ จึ้งจึ้งนะคะ ปรับราคานะคะ อันนี้ก็ให้ห้าร้อยห้าสิบนะคะ number สิบเจ็ดมีผืนเดียวนะคะ สวยมากๆนะคะ ผ้าไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ไม่มีตำหนิใด ๆ ทั้งสิ้นนะคะ ผ้าของเรารับรองเลยนะคะ เดียวนะคะ ผืนนี้ก็มีผืนเดียวผืนเดียวผืนเดียวนี่ค่ะ ท่านดูเชิงดูลายเลยนะคะ สวยแท้แน่นอนเลยนะคะดูเชิงดูลายนะคะพ่อแม่พี่น้องคะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ มีผืนเดียว มีผืนเดียว อันนี้ number สิบแปดนะคะวรดาให้เป็นผืนสุดท้าย number สิบแปดนะคะ โอ้โห คลิปนี้ผ้ามีตั้งสิบแปดผืนนะคะ ขอให้ท่านเข้ามาดูมาชมได้นะคะที่อยากได้หลายๆคนนะคะ ทักเข้ามานะคะ เสื้อหมีตัวนี้นะคะวรดาจะยกให้ท่าน ที่วรดาเอามาทั้งหมดนะหมดไปแล้วนะคะ แต่วันนี้วรดาได้มาตัวเดียวนี่แหละค่ะ ตัวเดียวนี่ก็ขอแบ่งปันมานะคะ อันนี้อกสามสิบแปดนะคะ มีตัวเดียวมาวันนี้นะคะนี่ค่ะ มีตัวเดียวเท่านี้นะคะ แต่วรดาก็ยังให้อยู่นะคะ ราคาเดิมพันสามนะคะ ราคาเต็มพันแปดพันเก้าให้พันสามนะคะ แต่มีอยู่อกสามสิบแปดนะคะ ตัวเดียวเท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจรีบมาเลยนะคะ มีตัวเดียวนะคะ อกสามสิบแปดนะคะ สามสิบแปดอยากได้สินค้าอะไรก็ทักทายเข้ามานะคะ วันนี้เราพร้อมจัดโปรให้ท่านสุดๆๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านอยากได้สินค้าอะไรก็โอเค สวยทุกผืนทุกชิ้นนะคะ ท่านเข้ามาดูให้พ่อแม่ดู อี พี ให้ดีนะคะ อี พี ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าแล้วก็ number หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะคะ แล้วก็ให้ท่านฟังราคาด้วยเวลาพูดไปบางครั้งเวลาก็ลืมนะคะ <laughs> ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบคุณทุกท่านที่อุดหนุนทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณจากใจจริงของวรดาผ้าครามค่ะ